วันนี้เรามาทำความรู้จักกับประเภทบัญชีของ RoboForex กัน ปกติในขั้นตอนของการเปิดบัญชีกับ RoboForex จะต้องมีแพลตฟอร์มให้เลือกก่อน ซึ่งแน่นอนที่สุดครับเรามี MetaTrader โฟร์ MetaTrader ไฟว์ cTrader และ RTrader ให้เลือกครับ จากนั้นครับให้มาเลือกประเภทของบัญชี ซึ่งมีตั้งแต่ Pro Standard Pro Cent ECN และ Prime ครับ รวมถึงประเภทบัญชีพิเศษอย่าง Pro Standard Affiliate และ Pro Cent Affiliate ครับ ความแตกต่างของแต่ละประเภทบัญชีแตกต่างกันที่ Contract Size และ Spread ครับ เริ่มต้นที่ Contract Size ครับ Contract Size Standard นะครับ ก็จะมีอยู่ในประเภทบัญชี Pro Standard ECN และ Prime ครับ สำหรับบัญชีประเภท Pro Cent หรือ Cent Account เนี่ยจะมีขนาดของ Contract Size แตกต่างกันครับ ซึ่งปกติแล้วครับใน Standard Contract Size เนี่ยนะครับหนึ่ง Lot Size จะเท่ากับ หนึ่ง Contract Size หรือ หนึ่ง สัญญาครับ ยกตัวอย่างครับ ทองคำหนึ่ง Lot Size เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งร้อย ทรอยออนซ์นะครับ Forex หนึ่ง Lot Size จะเท่ากับ หนึ่งแสน หน่วยครับ สำหรับ Contract Size ของบัญชี Pro Cent ครับ ทองคำหนึ่ง Lot Size จะเท่ากับหนึ่ง ทรอยออนซ์ครับ Forex หนึ่ง Lot Size จะเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วยเท่านั้นครับ ส่วนที่สองครับเป็นเรื่องของ Spread ครับ เริ่มต้นที่ราคา Bid กับ Ask ในบัญชี Standard ก่อนนะครับ หากคุณมีมุมมองว่าราคาจะปรับตัวขึ้นนะครับ คุณ Buy นั่นก็หมายความว่าคุณได้ราคาฝั่ง Ask แต่ถ้าคุณ Sell ครับ คุณได้ราคาฝั่ง Bid นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างครับ ราคาฝั่ง Bid ครับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ราคาฝั่ง Ask นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ระยะห่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่า Spread ครับ ซึ่งเกิดขึ้นต่างกันที่หนึ่งร้อยบาทครับจากค่าเงินยูโรเมื่อเทียบกับ
ทางฝั่ง Forex ครับยกตัวอย่าง
ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ราคาฝั่ง Bid ครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่หกหก นะครับ ราคาฝั่ง Ask ครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่แปดสาม นะครับ ระยะห่างดังกล่าวเราเรียกว่า Spread ครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เรามี Spread อยู่ที่ สิบเจ็ด จุด Spread หรือระยะห่างของราคาเสนอซื้อเสนอขายที่กล่าวมานั้นเป็นของบัญชี Standard ครับ แต่ถ้าในบัญชี ECN และ Prime ครับของ RoboForex ระยะห่างหรือ Spread จะต่ำกว่าถึงไม่มีเลยครับ